คือถ้าเป็นการตื่นรู้ในระดับเบื้องต้นก็คือความรู้ตัวทั่วพร้อมเนี่ย มันมีความตื่นรู้ที่ สามารถจะดับสามารถจะกลายเป็นความหลงได้ เพราะฉะนั้นก็ต้องมีหน้าที่ที่จะประคองความตื่นรู้เอาไว้ ส่วนหนึ่งก็อาจจะต้องหากัลยาณมิตร นะที่จะช่วยทำให้ ความตื่นรู้เนี่ยยัง เกิดขึ้นได้อย่างต่อเนื่อง นะเกิดสิ่งแวดล้อม ที่กระตุ้นทำให้เกิดการพัฒนา ตนเอง อย่างต่อเนื่อง นะ ขณะเดียวกันเนี่ยก็ รู้จักเรียนรู้ที่จะ อาศัย สิ่งเร้า สิ่งกระตุ้นจากภายนอกเนี่ย มาเป็นเครื่องหรือแบบฝึกหัด นะ มาเป็นอาจารย์ ที่ทำให้เราได้พัฒนา คุณภาพภายในมากขึ้นไม่ว่าจะเป็นสติสมาธิ รวมทั้งเมตตากรุณาและขันติ อันนี้ก็เป็นเป็นเป็นงานนะของ ของผู้ที่ ต้องการที่จะ สร้างความตื่นรู้นะ ให้เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง แต่อาตมาคิดว่าถึงที่สุดยังก็ต้องสร้างชุมชนขึ้นมา ชุมชนของผู้ตื่นรู้ นี่คือเหตุผลที่พระเจ้าเนี่ยทรงสร้างทรงบัญญัติให้มีคณะสงฆ์ใช่ไหม อยากให้มีคณะสงฆ์เพื่อได้จะเป็นเป็นแหล่งฟูมฟักบ่มเพาะ คนที่จะมีความตื่นรู้ จากความตื่นรู้ระดับพื้นฐานจนกลายเป็นความตื่นรู้แบบสูงสุด ก็คือเป็นพระอรหันต์ ที่เข้าถึงความจริงหรือสัจธรรมของชีวิต จนกระทั่งไม่มีความเห็นแก่ตัวจนกระทั่งเข้าถึงความเป็นหนึ่งเดียวกับสรรพสิ่ง และอาตมาคิดว่าเมื่อ ถ้าตื่นถ้าเรามีความตื่นรู้เนี่ยเราคงจะไม่หยุดที่เพียงแค่ว่าเออทำงานเราจะรักษาความตื่นรู้ให้มากขึ้นแต่เราจะพยายาม ทำให้คนมีความตื่นรู้เพิ่มขึ้นด้วย และทำให้คนเนี่ย มีความเอื้อเฟื้อเกื้อกูลกันมากขึ้นเบียดเบียนกันน้อยลง อันนี้ก็เป็นภารกิจนะของ ผู้ที่ตื่นรู้ นะ ยิ่งสังคมมีความเกลียดชังสังคมมีความ แบ่งแยกมากเท่าไหร่เนี่ย ผู้ที่ตื่นรู้ก็ยิ่งจะต้องเข้าไป ช่วยทำให้การ เบียดเบียนกดขี่บีทา หรือว่าการแบ่งฝักแบ่งฝ่ายอะไรเนี่ยนะมันลดน้อยถอยลง ผู้ตื่นรู้คงจะไม่ใช่อยู่เฉยๆแล้วก็แค่อยู่ ในหมู่พวกเดียวกันเท่านั้น แต่จะมีความรู้สึกว่าเป็นภาระที่ต้องไปช่วยเหลือสังคมด้วย